วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกฎหมายฉบับหนึ่งซึ่งสำคัญและอยู่ใกล้ตัวทุกท่าน นั่นก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนี้เป็นปัญหาสำคัญ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศโดยรวมนะครับ โดยกฎหมายฉบับนี้มีสาระสำคัญที่น่าสนใจหลายประการ ประการแรกนะครับคือความรุนแรงในครอบครัว กฎหมายไม่ได้จำกัดเฉพาะ การที่เป็นการทำร้ายร่างกายต่อเนื้อตัวร่างกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการกระทำที่มุ่งประสงค์ให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย จิตใจ และสุขภาพ รวมถึงการใช้อำนาจครอบงำผิดคลองธรรมเพื่อบังคับให้บุคคลในครอบครัวกระทำการอย่างใดโดยไม่ชอบ เช่นบังคับให้จำหน่ายยาเสพติด บังคับให้บุคคลในครอบครัวค้าบริการทางเพศ หรือทำคลิปโป๊เพื่อหารายได้ เหล่านี้ล้วนเป็นการกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวทั้งสิ้น บุคคลซึ่งกฎหมายให้ความคุ้มครองนั้น ไม่ได้จำกัดเฉพาะบุคคลซึ่งมีความสัมพันธ์ตามกฎหมายอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงบุคคลซึ่งเคยอยู่กินกันฉันสามีภรรยา หรือเคยอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียน รวมทั้งบุคคลซึ่งพึ่งพาและอาศัยอยู่ในครัวเรือนเดียวกัน ก็เป็นบุคคลในครอบครัวเดียวกันทั้งสิ้น โดยหากผู้ใดนะครับกระทำความรุนแรงในครอบครัวต่อบุคคลในครอบครัว จะมีความผิดฐานกระทำความรุนแรงในครอบครัว ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่อย่างไรก็ตามกฎหมายฉบับนี้นะครับเป็นความผิดอันยอมความได้ เพื่อเปิดโอกาสให้บุคคลในครอบครัว ตัดสินใจว่าจะดำเนินคดีหรือไม่ และเปิดโอกาสให้ปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับ โดยกฎหมายยังกำหนดหน้าที่ว่า หากผู้ใดพบเห็นความรุนแรงในครอบครัว ก็มีหน้าที่ต้องแจ้งนะครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทราบ เพื่อจะได้ให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับ โดยเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ก็จะเข้าไปแยกผู้กระทำความผิดออกจากผู้เสียหาย รวมทั้งให้ที่พึ่งพาพึ่งพิงอาศัยให้กับผู้เสียหาย เพื่อให้ผู้เสียหายได้รับความปลอดภัยนั่นเองนะครับ รวมถึงมีการบำบัดผู้กระทำความผิด เพื่อให้ไม่ไปกระทำความผิดซ้ำนั่นเองนะครับผม นอกจากนี้นะครับ ผู้ที่ไปแจ้งเหตุดังกล่าวนะครับ หากแจ้งด้วยความสุจริตแล้ว ก็จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายและไม่มีความผิดนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการส่งเสริมคุ้มครองนะครับ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเป็นหูเป็นตา แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่รัฐให้ทราบถึงการกระทำความรุนแรงในครอบครัวนั่นเอง กฎหมายฉบับนี้นะครับไม่ได้เป็นเพียงแต่กฎหมายอย่างเดียว แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่รัฐมีขึ้นเพื่อกำจัดความรุนแรงในครอบครัวครับผม